อ่ะกดอัด
ใช่
หมายถึงต้องโหลดต้องโหลด
กวาดอะไรให้เรียบร้อยนะ
ที่มันไม่เจอเพราะน่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยแหละ
ต้องโหลดเกมเข้าใหม่อีกทีอะนะ
ใช่แล้วนานด้วยประเด็นอะ
โอ้ยได้กว่าสามสิบสามสิบมาพร้อม กดกวาดกันเปล่า
ไม่ได้อะไรเลยดิ
ครับ ได้เลย
ผมผมผมไม่กดก็ได้
ไม่ไม่มีกวาดอะไม่กดแล้วกัน <chuckles>
อ่ะมาเดี๋ยวอันนี้
ลองหัวกันลองหัวกัน
เปิดเสียงเกมไม่มันเลย เออเดี๋ยวเก็บเกต
มาเร็วเร็วเร็ว
อ๋อจะเอาเอา
เก็บเกตเต็มก่อนเก็บ
ไม่มี
เกรดใช่ไหม
เก็บไว้เต็มก่อนเออเก็บเต็มก่อนโอเค
หัวเด้งอ่ะ ไม่มีหัวเด้ง อ่ะลองลอง
ผมมีผมมีทีทีที่ทีที่ทีที่มี
ที่มีที่มี
ไม่ได้เลยอ่ะโอ๊ย
โอเค
ทำไมเหยียบไม่เข้าอะเต็มแล้ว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 
ยังไม่เต็ม
มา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 
เต็ม
กดเต็มแล้ว
บุ๊บอัดคลิปอยู่ปะ
โอ้โอ้ยเด้งเด้งเด้ง
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ยังยังไม่ได้อัดยังไม่ได้อัดเดี๋ยวจะอัดให้
เหยียบมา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 
ไม่เต็มแต่ยังไม่เต็ม
เดี๋ยวลืมเปิดเสียงเกมเชี่ย
นี่แล้วหัวเด้งโอ้ยแล้วหัวเด้ง
เอามา
มามาเหยียบมาเอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบใครยังไม่เต็มใครยังไม่เต็ม
นี่นะ
ลอยไปนั่นอ่ะ
เต็มแล้วผมเต็มแล้ว
มีใครไม่เต็ม
อี
ใครยังไม่เต็มใครยังใครยังไม่เต็มชิ้นเหลี่ยมด้วย
มันไม่หยอบได้
มามาใครยังไม่เต็ม
โอเคตามลู่นะตามลู่นะตามลู่นะ
นี่นึงนะรอรอรอ
เอาพี่
ไม่ไม่เรียง
ชูหมดก่อน
นะ
เรียงเรียงมากน้อยหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ผม
น้อยไปมาก ซ้ายซ้ายคือน้อย
อ๋อผมต้อง
เออ
ขั้น
เจ็ด
เนี่ยปิงปิงจริงอันเนี้ยปิงจริงของผมยังไม่หายเลย
อ่ะ ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมันต้องไปเรียงคน
เห็นปะ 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 ไม่บอกแล้วว่ามันปิง
ไม่ไม่พี่ปูมันต้องไปทีละคนแล้วพี่ไปเลยเหรอ
เอาสรุปไปทีละคนเหรอ
วุบวุบ ไม่ไม่คือต้องเร็วน้อยอ่ะน้อยไปก่อนแล้ววุบค่อยแล้วพอแมวไปใช่ไหมวุบค่อยตามไปเพราะเราเราเราต้องต่อให้เขาไงเพราะเขาเร็วน้อยกว่าเรา
อ่าอ่าอ่าด่านอะไรด่านอะไร
เอาเป็นเอ่อ
หมูทะลุ
ต้องถามก่อนใช้ชูได้ไหม
เฮ้ย
จะได้จะได้
ไม่ได้
อะ
จะได้ดิ
อ่ะอ่ะใช้ใช้ชูเอ้ยใช้ใช้ชูก็ได้ถ้าว่ายน้ำ
ไม่ได้เฉย
อ้าว
น้อยอะ
ไม่ได้ดิมัน
ถ้า
ใช้ได้เลย
เดี๋ยว
ถ้าใช้ชูได้นี่จบไปนะปัญหานี่ผมโดนแก้นะ
วุบวุบวุบดอง
ปัญหาปัญหาจบเลย
ดองดอง ดองผีไว้
ต้อง
ใครใช้ชูปุ๊บปา
โอ้โห
อะไรนะ
เดาผีไว้ด้วย
นั่นแหละ
รู้จัก
อะไรคือสิ่งที่เขาจะทำ
รู้จักตำนาน Running Wolf เอ็ม วี พี หรือเปล่า
เออ
รู้จักกันร้อยหรือเปล่า
เฮ้ยผีใช้ชูไปกันร้อยก็ไม่มีผล
เฮ้ยแน่ใจ
รู้จักตำนาน Running Wolf หรือเปล่าเดี๋ยวเจอกันวงเล็บว่าจั่วให้เจอก่อน
อันนี้หมู
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
มีหัวเด้งวะยังเป็นหัวเด้ง
เนี่ย
แอดไว้ต้นเกม
อ้าวกูได้ของดียังไงก็โดน
อ๋อโอเค
อ้าวกูได้เรียบร้อยเจอกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะหลบยังไงวะเนี่ย
อ้าวกูได้ของดีโดนแน่ไอ้ติด ติดตะวัน
เดี๋ยวเดี๋ยววุบไปวุบไป โอ้ย
ไอพี่หมูมันเล่นของ
โอ้โห นี่กูว่ายน้ำไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวแบบไว
อืมแดดหมดก็ได้
หมด โอ้ยังไว
เรียบร้อย
เชื่อโคตรไวอ่ะ
นัดหมด นัดหมด กูว่ายมาเพื่ออะไรเนี่ย
โคตรได้เปรียบเลยอ่ะ อุ้ย กูว่ายเร็วเพื่ออะไรวะ โดนไปดิ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เซตว่ายน้ำโอ้โห
นี่ไง ลงเหวไปก่อนนั่นแหละอย่างเป๊ะโอ้โหเด็กคนนี้ครับ
สวยสวยวุบ
แดดหมดกันเหรอจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนใช้ปืนใหญ่มา
หมดจริงแทน
แดดหมดเหรอจ๊ะ
หมดจริง
เอาไปเลยครับ โอ้ยลืมเก็บ
กูโดนปาดเข้ม
นี่มีมีชื่อ
แจ๊สชิบหาย
อุ๊ยขอบใจขอบใจขอบใจ
แน่นอน
โดนเหยียบหัว
เอ้ยกูไม่ยอมที่โหลหรอก
โดนพลังปิงเหยียบหัวไปดิ
เฮ้ยกูล่วงเหี้ยที่โหลเรียบร้อยกูเฮ้ย
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ย
ไม่มีใครพลาดเลยเหรอไม่มีใครพลาดเลยเหรอ
โอ้ยโดนเหยียบอะไรเนี่ย
โอ้ยเหนื่อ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 ย
ไปแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไปแล้ว
เอ้ยที่สองอยู่ได้อยู่เมื่อกี้มีคนหอบนะ
กูไม่ยอมที่โหลกูไม่ยอมที่โหล กูไม่ยอมที่โหล
เมื่อกี้
หนียอมหัวแม่งเลย
อ้าว
เมื่อกี้เก็บตกมีคนที่หนึ่งหอบนะเมื่อกี้เห็นนะ
เอาด่านบ้านเกิดพาด้ามาดิ
โอ้ยด่านนั้นเลยเหรอ
โอ้
ครับ
เกิดอ๋อ ปิดเข้มปิดเข้มต้องปิดเข้ม
ไอ
อ๋อนี่ปวดมัน
ต้องปิดเข้มมัน
เกาะ
จะตามยังไงเนาะทีนี้
เมียว เมื่อกี้พี่วูพูดอะไรเมียวเมียว
ให้เขา
อุ้ยอุ้ยเดือนด่านนี้ด่านนี้ได้ด่านนี้คนว่ายน้ำน้อยได้เปรียบจริง
ก็แต่ว่าแต่ว่าด่านนี้มัน
อืม
เหรอวะ
ไม่ได้มันไม่ได้เป็น reverse ถ้าเป็น reverse ว่ายน้ำไหวอันนี้มันไม่ว่ายน้ำ
โอ้ยมีคนเน็ตดำมีคนเน็ตดำ
ปิงดำ
เฮ้ยเล่นไงวะเหี้ย
มีคนเน็ตดำ
อะไรเน็ตดำเน็ตดำก็เน็ตดำ
อุ้ยจะลองหัว
วูบวูบเราพลาดเหมือนกันดิโอ้โหชิบหายแล้ววูบ่
พีก็เห็นวิ งกันอยู่เนี่ย
ลองหัวดิ
เอ้าเฮียเก็บเทปไม่ขึ้น
ปั๊บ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 
เอ้าเก็บเทปไม่ขึ้น
ใครเป็นไก่วะป๊อกป๊อกอยู่นั่นแหละ
เคยลองแล้วมันตี
เฮ้ยเรามีว่ายน้ำเราเราต้องว่ายน้ำ
ไม่เนี่ยเราว่ายน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายน้ำช่วงนี้แหละ
แดดหมดนะ โอ้ไปนู่นแล้วอ่ะ
ไปละไป
อุ้มอุ้มมาดิ
วูบ
ละมามาไปไปดิไปดิไป
วูบ ไปไปไปวูบ ไอ้เชี่ยวโอ้ย
อ๋อนอนเอาทุกคนวันนี้
โอ้ ไปนู่นแล้วอะ
ไอ้เหี้ยกู
ทำรายการไปแล้ว
กูชนแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่ได้ว่าสักทีเนี่ยพี่พี่ดูแล้วเราทำไงถึงได้เปรียบ
นี่ก็จะเอาให้ได้เลย
เดี๋ยวเอางี้งี้งี้ พี่ขอเดี๋ยวพี่ขอตั้งกฎกติกาใหม่แป๊บนึง
โอ้โ
ผมต้องการ
โอ้โหมีกฎ
ห
ทีมว่ายน้ำสองคนครับช่วย
กติกาด้วย
อะไรเลยเนี่ย
ผมด้วย
เราเราสามารถร่างกฎถึงได้
ขอขอ กฎกติกาของเรานะเราเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจุดสตาร์ทใหม่ พี่พี่ขอเปลี่ยนจุดสตาร์ทใหม่แล้วกัน
อะไรวะนะ
What the fuck
ขอขอขอตัดตัดด่านให้เหลือประมาณสักครึ่งด่านพอ
ดู
โอเคนะ
ดูเขาทำดูเขาท
โอ้โห
เอ่อ
ตรงไหนบอกผมที
นี่นี่จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้ตรงนี้ มานี่มานี่มานี่
วิ่งวิ่งกลับมา
ไอ้ตรง
ข้างหลัง
วิ่งกลับมาวิ่งกลับ
ตรงไหน
ข้างหลังข้างหลังหลังข้างหลัง
มาพี่จีวิ่งกลับมา
เออเข้ามาถอยหลังมาถอยหลังมา
อ๋อต้องข้างหลัง
อ๋อโอเค
เออ
นี่เหรอ
เออถอยหลังมาแล้วก็เดี๋ยว
เออเออตรงนั้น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 
มีใครหัวเด้งไหม ไปยืนตรงนี้หน่อย
ทำไมอ่ะ
ผมอ๋อรู้แล้ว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 
โอ้ อ๋อรู้แล้วไอเราก็คิดว่าจะว่ายเป็นปกติถ้าว่ายอย่างนี้ก็เสียเปรียบสิพี่
ไม่เสียเปรียบเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ไปก่อนสามวิเลย
โอ้ หูสามวิ ให้ผมเกรดได้ไหมให้ผม
ผมมี
ไอ้หัวเด้งมัน
ผมมีความรู้มา
เกรดได้ไหม
มันไม่มัน
บอกครับว่าว่ายน้ำม
มันเก็บหัวเด้งไม่ได้เหรอ
ันเร็วกว่ายังกับให้ตายยังไงก็เร็วกว่านี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะแป๊บ แป๊บหนึ่งปิดปิดเหยียบหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ไงชนชนไอ้นี่ก็ได้ชนไอ้นี่ก็ได้ชนไอ้นี่ก็ได้
เหมือนจะปิดเหยียบปะ
อ๋อโอเคอ่าวูบวูบพิมพ์พิมพ์เลขหนึ่งพิมพ์เลขหนึ่ง
อ่าอ่าอันหนึ่งอ่ะ
หนึ่งหายไปนะหนึ่งหายแล้วเกตเลยนะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวโอเค
ไป
ไปไป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหนบอกสี่วิอ่ะโอ้โหโคตรเหลี่ยม
อ้าวเหรอ
ำ
เนี่ยมีคนเหลี่ยมจัดอ่ะ
โคตรเหลี่ยมอ่ะบอกจะให้สี่วิแล้วปืนใหญ่ไปเลยอ่ะ
วูบ
ก็บอกไปเลยอ่ะบอกไปเลยไปแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมันใช่ปัญหาไหมล่ะมันใช่ปัญหาไหมล่ะแล้วมันใช่ปัญหาไหมล่
เลยนะ
วูบ
ะ
วูบปืนใหญ่เหรอ
ไม่มีแฟรี่เอาปืนใหญ่ไปแล้วกัน
โหไปนู่นแล้วอ่ะ
โอ้ย
โคตรเรียบเว้ย ขำจะวิ่งไม่ออกแล้ว
เมื่อพวกพี่พี่เหลี่ยม
เชี่ยเลยวูบอย่าแพ้
เฮ้ยพี่ไปผมคุกสติให้ได้แล้ว
โอ้โห
คุกสติ
แต่โอก็ที่สองอยู่นะ
วูบ
เองนะ
เหลี่ยมโคตรอ่ะ
วูบวูบ
ไม่นับนะเหี้ยจากคนเหลี่ยมกูไม่กูไม่
นะ
เออวูบไม่ได้ดิวูบยิงปืนใหญ่อ่ะขี้โกงอ่ะ
กูไม่คุยไม่คุยอ่ะ
เอามันต่างกันตรงไหนผมก็ต้องลงไปเก่งล่างอยู่ดี
เฮ้ยประ ประเด็น
ไป
ประเด็นคือผมขอสี่พี่แต่พวกพี่แม่งนับเสร็จไปเลย โอ้โห
พี่เห็นวูฟยิงปืนใหญ่ไงพี่พี่ก็ตกใจพี่ก็พุ่งไปเลยไงเอาเอา mermaid มา mermaid มาว่ามีว่ายน้ำวูฟเราชนะแน่นอน
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ายน้ำช่วงท้ายเก้าเปอร์เซ็นต์คือวิ่ง
เออ
มันมาหาแบบ
เอา mermaid มา mermaid มา
แล้วเราอยู่ใต้น้ำไหมเราแล้วเราว่ายในว่ายใต้น้ำได้ไหม
ไหนว่าไม่ใช่
ได้
เมอร์เมดทำไมนะ
ไม่ได้
นั่นแหละเราก็อยู่นั่นแหละเราก็อยู่
ไม่ได้
เออเราอยู่เราอยู่ใต้น้ำอะเออเนี่ยเออ
ใต้น้ำแล้วอะไม่ได้เหรอ
อันนี้เหรอ
ใช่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 มีว่ายน้ำอยู่วูฟไม่ต้อง
ไม่ได้
อะไรนะ
ห่วงเราพลิกเกมช่วงท้ายแน่นอน
ไป
ว่ายน้ำทาง
อ๋
นั่นแหละไหนไหน
เนี้ยโคตร
อโอเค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 
ด่านเนี้ยว่ายน้ำทางโคตรยาวอ่ะพี่
เนี่ยเราอยู่
นี่แต่แต่พี่
บอกเลย
เราอยู่ใต้
ไปเสียเปรียบนะพี่ไปมันบวกเจ็ดจุดห้าเอง
เจ็ดจุดห้าก็ได้ไหว
แต่
จะหาวิธีแก้มือแล้วกัน
ไม่เดี๋ยวแต่ถ้าแดดแดดไม่ติดอ่ะก็ก็ช้าเหมือนเดิมนะ
แต่ไม่ติดเลยเราก็ดองแฟรี่ไว้ดิ
โหดอกแมรี่ด้วย
โอ้
โอ้ยแม่งแซงกูแบบโอ้โห
คิดช่างเข้าขาแล้วเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอี
ความห่างของ speed
อีเมลนี่แม่งวิ่งแซงอือมาไป
อุ้ยอุ้ยเอาอีกคืน
มันต้องเจาะเข้าบ้างแหละโอ้โหเจาะเข้าได้แล้ว
อืม
ไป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 
ถอยลงมาพอได้แล้ว
โอ้ย
มันต้องโดนบ้างแหละมันต้องโดนบ้างแหละ
เอาผีกูไป
ไอ้เหี้ยแม่งลงหลุมไม่สัตว์ปังย่าเลย
ฟัง
ฝั่ง
ยิงปืนใหญ่ไปแล้วแม่
โฮ
ยาก
งลงหลุมเฉยเลย
อินวันเฉย อุ้ยเชี่ยไฟฟ้า
ตามทันไหมเนี่ย
พี่น่ากลับมาเล่นฟังยานะ
โดนกู
แม่นขนาดนี้
เฮ้ยมีมีมีของ
ฟัง
อย่าเอา
อยู่มีของ
ยาต้องเข้า
ไฟฟ้าขวางประตูมันออกไม่ได้โอ้ได้แล้ว
เฮ้ยไปไปถึงแมงกะพรุนแล้วบอกพี่นะวุ๊บ
เอามา
เออ จะถึงแล้วมั้ง
ถึงแล้วเหรอ
เขามีแผนชั่วกันอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ยขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยไฟฟ้าบางทางมองไม่เห็น
โอ้โห
ไม่ขอบโอ้หลุมแค่นี้ก็ยังตกนะเรานี่จบแล้วชิบหายแล้วไปสายแล้ว ตามทันไหมเนี่ย
อ้าวทำไมโดนไฟฟ้าวะนะ
โอ้โห วุ๊บวุ๊บจังหวะเนี้ยโอ้ใครวางตุ่นวะ วุ๊บวุ๊บวุ๊บเราว่ายน้ำได้เปรียบเราว่ายน้ำได้เปรียบ ดูพี่ดิ
จริงครับจริง
เฮ้ยสายฟ้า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 
แต่พี่อะแดดน้ำติดอยู่แล้วหรือเปล่าไหมติด
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ว่ายน้ำว่ายน้ำ เนี่ยว่ายน้ำอย่างไกลเลย
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ปิงหรือเปล่าวะ
เรียบร้อย
กำลังคิดว่าตัวเองปิงหรือเปล่า
เอาปิงเอาปิงรีใหม่ได้วุ๊บปิงปะ
มีรีใหม่
ไม่ไม่
โอ้โห
อีกแล้ว
ไม่ไม่
อีกลืม
ไม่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 รู้ว่าปิงหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ผมเหยียบเกือบพร้อมๆเขาเลยถ้าเกิดว่าไม่ไม่ปิงผมน่าจะที่หนึ่งถ้าปิงก็ที่สอง
ถ้าถ้าปิงถ้าถ้าถ้า
บอกไม่ได้
ถ้าวูบได้ที่หนึ่งอ่ะคือไม่
เดี๋ยวก็รู้ผล
ไม่รี แต่ถ้าวูบวูบได้ที่สองคือ
ฮะ
เอ้ย
ปิง เอาวูบเท่าไหร่
ฮ่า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 
นี่เป็นไงเซตว่ายน้ำพี่เห็นปะได้ผลปะไหนที่หนึ่ง
แต่เราคิวเขามาโดนพาลุมไง
พี่ผมจะ ผม
เยอะ
ไม่รู้
ผมผมพี่ผมจะบอกความลับอะไรให้ไอ้เด้งที่พี่โดนของผมเอง
อ่ะ
หนามพ่อมดออสก็ได้นะพี่มีน้ำให้ว่ายอยู่แต่กระโดดลงไปว่ายไม่ได้นะ
เอาไม่อันนั้นไม่เอาเอา
เออมีน้ำแต่กระโดดลงไม่ได้แค่นั้น
เอาวุบวุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ด็อกด็อกเตอร์เฮลก็มีนะพี่มีน้ำเหมือนกันกองหันษามีน้ำเหมือนกันว่ายได้
ใช่นี่กองหันษาพี่กองหันษาอันนี้ดี
เออจริง
ตายก็ตายนี่นี่เดี๋ยวบุ๊บด่านนี้เราได้เปรียบเราว่ายน้ำเร็วเว้ยด่านนี้มันมีว่ายน้ำอยู่
มาแฟนจะมางัดกับพี่มา
กู กูจะบ้า
ได้
มางัดกันมา
เนี่ยใส่ว่ายน้ำต้องต้องลากลากยาวอ่ะ
เออว่าต้องลากยาวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราได้ลากยาวๆแน่นอนบุ๊บด่านเนี้ย บุ๊บไหวปะ
โอ้ย โดนยิง
เฮ้ย เฮ้ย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 โทษ
บุ๊บไปปะ เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยปิงปิงปิง
อะไร
ระวังระวัง มั่ง
ใจเย็นๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไปก่อน
โอ้ย
อืม เตรียมตัวว่ายน้ำมาบุ๊บ
ใช่ใช่เตรียมตัวแล้วพี่ฮะ โอ้เชียเชียเชีย fairy สัตว์ fairy fairy โอ้ยเชีย fairy
แต่นี่แม่งเร็ว
ไอ้เหี้ย fairy ขึ้นจำไม่ได้
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขึ้น
หายปิงดำ
เอาเลยพี่สู้
ขึ้นผ่านแล้วเอาเอาเอา
ไปวุบไปวุบ
สู้ๆนะ
มีว่ายน้ำแล้ววุบมีว่ายน้ำแล้วจะถึงแล้ว นี่นี่ได้ว่ายน้ำแล้ว
มีว่ายน้
ได้ว่ายน้ำแล้ว โอเค
น้ำตาจะไหล กดตรงรูปเปียโลแม่งบอกไม่เหมือนคำว่าไม่พบไฟล์ ยู เอ็ม ที อะไรมั้ง
ทำไมอ่ะ
มันไม่มันมันมันขึ้นอะไรสักอย่างแล้วก็ ยู เอ็ม ที ไม่ขึ้นอ่ะมันน่าจะมีปัญหาตรงไอ้
หรอ
ไฟล์นี่แหละ มันต้องลบอันไหนนะ ที อาร์ Launcher ป่ะ
อ่าไปไปลบใน Windows พี่
ำอันนี้มันก็มี แต่มันจะมีโอกาสได้การันตี
ที อาร์ Game Up File ไม่เห็นมีอัน install เลยวะเนี่ย
โอเคมามามาพร้อมทุกคนมา
ฝากเชิญด้วย
อ่าหนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่เหมือนเดิมนะเข้ามา
มาหงมาหาอะไรล่ะ
ไปไปไปก่อนเลย
เดี๋ยวขอเช็คก่อน นั่นไงว่าแล้วว่าแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆไปแล้วน่ะ
อื
ที่หนึ่งไปนู่นแล้วนุ่น
ม
บอกแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆข้างหลัง นี่ไง
ไปแล้วล่ะ
<laughs>
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยไม่รู้กันเลยไงวะ
นี่ไงว่าแล้วมันต้องมีอะไรแปลก
อ่ะขอดูใหม่ได้ปะ
เฮ้ย รู้กันได้ไงวะโอ้โห
ๆ <chuckles> อ๋อ นี่ไงไปนู่นแล้ว
ไอ
ไหนอะไปเห็นไม่ได้เลย
ไอตอนจะติดตั้งนี่มันต้อง
แค่ยืนเฉย ๆก็ไปแล้วมั้ง
มันต้องรีคอมไหมตอนจะติดตั้งเนี่ยให้มัน reset เนี่ย
อ๋อ
นี่ไง
อ๋อ
อู้ว่าโคตรเร็วอย่างกับโปรเลยอะ
ผมก็ต้องนึกได้เห็นเล่นตายแล้วเออว่ะมันมีขาดใจหนึ่ง
เออพี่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 ก็ลืมอ่ะ
นี่ก็คิดอยู่นะว่าเออทำไมพี่ไปไม่เล่นใจหนึ่งวะแต่ไอ้นะแม่งพูดขึ้นมาว่าเอ้า
เออ ครับ
คิดแผนการเหลี่ยมใส่คนอื่นอยู่
นี่เป็นเป็น
ในด่านนี้มันไม่ใช่จะบั๊กได้แล้ว <laughs> บั๊กมันหลายๆอย่างก็โดนแก้ไปละถ้าไม่โดดน้ำอะนะ
เป็นเป็นช่วงแถมไปช่วงแถมไป อ่า
งั้นงั้นเดี๋ยวผมไปเลยก็ได้มั้งเพราะว่ามันลงเกมอีกสี่ชั่วโมงกว่าจะเสร็จอะ
โอเควุ๊บโอเค วุ๊บดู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 พี่ชนะก่อนดิอย่าเพิ่งไป
โอเคพี่เจอกัน โอ้โหต้องชื่นชมอีกเหรอ
เอามา
อุ้ยลืมใส่ไอ้นี่
เออมาดูดูพี่ก่อนดูพี่ก่อน
ลืมใส่แอซิด
เหี้ย ไปครับมา ปืนใหญ่นี่ไม่แค่ไม่มีผลเลยเนี่ยโคตรเจ๋งโอ้ขอบคุณครับ
มันมันใช้ปืนใหญ่ได้มันใช้ได้แต่ว่าต้องแรงแดงให้ติดอะมันต้องกดให้เป็นให้ให้เป็นอะถึงจะใช้ได้
ช่วยให้เลยเหรอพี่
อุ้ยโอ้โหดูแต่ละคนดิวุ๊บ
อืม
ก็เกิน
อุ้ยเอ้าเล่นผิดวิธีไอ้เหี้ยมันต้องเก็บเกรดเนี่ยเหรอ
โอ้พี่ไป พี่ไป ไอ้ตรงนี้พี่ไปยังไงก็ ยังไงก็นี้ได้โอ้โห
นี่เราแดดนานด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงน้องเรือแดด
ปลาตอนลงนี่คือ
ไอไอมีอะไรมีอะไรปาให้ไหม
นานนะครับ
จบแล้วคุณไอไม่เป็นไร
เฮ้ยกูว่าแม่งวางตุนดักกูแน่เลยเนี่ย
<laughs>
แต่ว่าสัตว์เลี้ยงไม่ได้บวกเก็บ
เอาเลย
point อะไม่งั้นผมเอาไปเล่น
เล่เล่เล่
ไม่
ด่าน
จีพุ่งไปโดนก่อนดิเลยพุ่งไปโดนก่อน
ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มี
อ้าวกดผิดกดผิด
เอาเรียบร้อยเอ้ยมีคน
โอ้โหได้
ไม่
เกลียดรอเลยเว้ย
ไงไม่มีก็เชียร์แล้ว
<laughs>
ของหนูเองของ
โอ้โห
ไม่ใช่ของผมนะ
หนูของหนูของ
ไม่ใช่ผมนะ
โอ้ยนี้จบแล้ว
เจี๊ยแก สิ
โอ้เก็บไปแล้วอะจะตามยังตามทันยังไงวะเนี่ย
ฮึบ
โอ้โหเราเกลียด
อ้าวติดบั๊ก
ไปสวย อันนี้ไม่ต้องปีนจระเข้ครับอย่างนี้ไวกว่า ไป
อ่ะดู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 เดี๋ยวเราดูพี่ไปแซงหน้า
ว้าว
ทีมไลน์วิ่ง
มันจะแซงได้ไหมวะเนี่ยโอ้โห
จะแซงได้ไหม
เฮียไปนู่นแล้วอะ
เออมาดูดูดู
ชุบ
เกรดเกรดแรกยังไม่หมดเลยดูดิ
ไม่ต้องเบรก ไม่ต้องเบรก
มีตัง โอ้โฮ ตามไงเนี่ย โอ้ ไปนู่นแล้ว
ไอ้เกรดแรกยังไม่หมดเลย
โอ้โฮ มี barrier ด้วย
คนละภาพ
เอ๊ะขอขอแก้ได้ไหม
<chuckles>
ได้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 อยากแก้จัดมา
รู้วิธีเล่นหรือว่ามันต้องเก็บเกรดไปเกรดนี่หว่า
ใช่
ด้วยความรักเลยนะพี่
เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วกูจะเกลียดแกวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยติดบั๊ก
<chuckles> ด้วยความรักเลยนะพี่
บุ๊บ พี่เกลียดไปให้บุ๊บ
ลองลองหัวได้โอ้แต่
<chuckles>
หายละ โอ้โหใช่ไหม โอ้ไม่ทันละ บุ๊บจบละ โอ้ไปนู่นแล้วอะ
เมื่อกี้เผลอกดใช้ปืนใหญ่ก็จะ เบโอ๊ย
โอ้โฮ เขาว่ายไปแล้ว เขาว่ายไปแล้ว
โอ้เร็วจัด
โอ้เหี้ยชิบหาย
เพราะว่าไปไกลมากแล้วใครตามทัน
โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันตอนนี้ไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่ทัน
เฮ้โอเค ไม่ทันหรือเปล่า
โคตรเร็วเลย
อุ๊ย ไม่ทันจริง
ไกลไกลมันไกลมันไกลไม่ทัน
ไกลเกิน ไม่ใช่หรอกพี่เสียชูตอนแรกไปแล้วด้วย พี่ขอแก้หน่อยพี่ขอแก้ตัง
ขนาดเราจะเหลี่ยมเขาแล้วเนี่ย
แก้หน่อยแก้หน่อย
กดไม่ได้แฟนนอนอยู่
โอ้โหเก็บเกียรติตั้งแต่ตรงนี้เลยนี่นา
อันดับมันถึงที่สามไงอันดับมันเริ่ม
เฮ้ยโอ้โหปืนใหญ่อย่างสวย โอ้โห
เฮ้ยพี่ไปเอาวะ
แล้วก็โดน ไป
พี่ไปเอาวะ
อุ้ยโอ้โหเกือบโดน
โอ้ยโอ้ยอ้วงเอ๊ะไหนๆก็ไปช้า
ใช่
อุ้ยไอไอ
เดี๋ยวลองไปฝึกใจตรงนั้นก่อน
ไอไอไอเตี้ยมาลองหัวไอเตี้ยดีกว่า
เฮ้ย บุลี่นะ
เฮ้ยขอบใจเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ลองหัวเนี่ยลองหัวไอเตี้ย
วุบ โคตรเร็วตอนเนี้ย
อืม สุดจัด
มาหวยเตี้ยเออกูขอโทษที่กูเกิดมาเตี้ยแล้วกันกูขอโทษขอโทษสังคมเลยแต่
สู้กันวิ
เข้าอะไรไปทันวะเนี่ย
สวยเบรก สวย ไป ว่ายังเร็ว
อุ้ยเวลาพี่ไปเท่าไหร่วะเนี่ย
น่าจะสี่ห้ามั้งเนี่ยสี่สาม
นาทีสี่สาม
เอ้ย
นี่อ่ะสี่สาม
อีสี่
ที่เหลือก็ไม่ทันแล้ว
ตามไม่ทันแล้ว
อ่ะเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่ขอเสียงทีที่แบบ bye bye คนดูหน่อยได้ไหม
<coughs> บ๊ายบายครับ
ค่ะสิน้อง
เฮ้ย
ค่ะ
ขอเสียงหวานๆเสียงหวาน
บ๊ายบายค่ะคุณดูจุ๊บจุ๊บ
ๆโอเค
โอ้ยก็
จบครับผมโอเคโอเค